สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิดตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ วันนี้คิดตี้จัง Channel จะพามาทำคลิป แนะนำกล่าวบทสำหรับคนที่เคยตั้งสัจจะ สาบาน บนบานไว้นะคะ ว่าต้องทำอย่างไรบ้าง ขั้นแรก แนะนำให้นำธูปมา 36 ดอกค่ะ นับให้ครบ 36 ดอกนะคะ เตรียมไว้นะคะธูป 36 ดอก ให้นำธูปนี้นะคะ จุดให้ติดทั้งหมด 36 ดอกนะคะ ดูให้ดีๆนะคะ 36 ดอก ให้ติดทุกดอก จุดกลางแจ้ง หันหน้าไปในทางทิศตะวันออกค่ะ ให้เริ่มทำได้ ตั้งแต่ 8 โมงเช้า ถึง 5 โมงเย็นนะคะ หรือก่อนตะวันตกดินค่ะ ถ้ามืดหรือตะวันตกดินแล้วห้ามทำนะคะ ห้ามทำในยามวิกาลเด็ดขาด สำหรับการกล่าวบทสวดถอนสัจจะ คำสาบาน คำบนบาน ต้องทำกลางแจ้งอย่างเดียว เดี๋ยวคิดตี้จัง Channel จะจุดธูปก่อนนะคะ แล้วจะนำท่องค่ะ เมื่อเราจุดธูปมาครบ 36 ดอกแล้วให้ท่องแบบนี้นะคะ ให้ตั้งนะโม 3 จบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วกล่าวแบบนี้นะคะ ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลให้เสียงดังฟังชัดถูกต้องชัดเจน หากข้าพเจ้าเคยตั้งสัจจะ หรือผิดสัจจะ สาบาน บนบาน ไม่ว่าชาติที่แล้ว หรือชาติปัจจุบัน ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ขออโหสิกรรม และขอถอนสัจจะ ถอนคำสาบาน คำบนบานนั้นเดี๋ยวนี้ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้า ประสบสุขสำเร็จในสิ่งที่หวัง อุปสรรคโรคภัย กรรมเหนี่ยวรั้งอันใดๆ จงหมดสิ้นไปตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ สาธุ แล้วก็นำธูปไปปักกลางแจ้งได้เลยค่ะ ให้ปักธูปกลางแจ้งนี้ทางทิศตะวันออกของบ้านนะคะ ให้ดูทิศด้วยค่ะ ถ้าใครไม่ทราบทิศไม่รู้ทิศ ให้ถามผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ทางบ้านนะคะ ว่าทิศไหนอยู่ทางไหนของบ้าน ลองทำดูนะคะ แล้วจะดีขึ้นค่ะสำหรับคนที่ตั้งสัจจะสาบานและบนบานใดๆ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อคลิปนี้ ให้กับเพื่อนๆได้รับฟังรับชม เป็นธรรมทานและเป็นประโยชน์ต่อไปด้วยค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ช่องคิดตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ